สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆเจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา คลิปนี้ถือว่าจะเป็นคลิปที่ร้อนแรง และทุกคนอาจฟังแล้วอาจจะถามตัวเองว่า เฮ้ย พี่จา น้องจา เฮ้ย เป็นอะไร ตื้นตันใจ ไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น อยากรู้ใช่ไหมฮะ ว่าเรื่องอะไร ต้องตามจามาครับผม
What we do here is go back, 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 back.
โอเค เข้าเรื่องเลยแล้วกันจ่าได้ทำคลิปเตือนพี่น้องไป เรื่องไอ้สแกมเมอร์ เรื่องคนมาหลอก เรื่องคน ปลอมว่าเป็นทหารว่าฉันเป็นทหารอย่างงู้นอย่างงี้อย่างงี้อย่างงู้นจ่าเขาบอกเลยว่า นี่จะเป็นคลิปอันสุดท้ายที่จ่าจะมาทำเตือน และจ่าจะไม่ทำคลิปเตือน คนไทยอีก แต่ฟังไว้ให้ดีครับ อยากจะรู้ว่าจ่าพูดถึงเรื่องอะไรกับสแกมเมอร์ว่ามีการจับผิดยังไง ไปดูคลิปเก่านะฮะ เพราะจ่าได้บอกไปแล้ว ทั้ง detail ทั้งเหตุผลทั้ง จุดประสงค์ของเขาบอกพวกนี้มันทำกันยังไง ต้องไปดูคลิปเก่า แต่วันนี้จ่าจะคุยอยู่ 2 เรื่อง และจะเป็นคลิปสุดท้ายที่จ่าจะทำเตือนให้คนไม่เป็นเหยื่อกับไอ้พวกมิจฉาชีพกลุ่มนี้หนึ่งก็คือเราทำคลิปไปมีคนติดต่อมาเยอะแล้วความรู้สึกเราก็รู้อยู่แล้วว่าเขา เชื่อแต่ยังไม่เชื่อ เชื่อว่าเฮ้ยอาจจะโดนหลอก แต่ไม่อยากจะเชื่อเพราะไม่อยากจะ เสียดายเงิน หรือว่าเสียดายสิ่งของหรือว่าสุภาพบุรุษสุดหล่อหรือคนสาวผู้สวยงามอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าเหตุผลอะไรก็แล้วแต่มันยังมีในความเสียดายกันอยู่ เข้าใจฮะผมเข้าใจ จะมีคนเชื่อ แต่ยังไม่ยอมจะเชื่อ เพราะมันยังช็อก cinema อยู่ แต่ต้องเข้าใจว่าไอ้คลิปที่ทำไปเนี่ย ใช่ถูกต้องมีจุดประสงค์เพื่อ แฉสแกมเมอร์ เพราะมันเลว มันชั่ว มันมาโกงเงินแล้วมันมีเกิดขึ้นจริงๆ จะไม่ได้มีจุดประสงค์ที่ จะไป ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างหญิงสาวหรือสาวสาวหรือชายชายแตกหักไม่มีจุดประสงค์ ถ้าทุกคนมีความสุขแล้วมันเป็นคนจริง มันที่คนที่คุณคุยอยู่เนี่ย มันจริงเนี่ย ดีใจด้วยครับ ดีใจด้วยจริง ๆ แต่ในเมื่อที่เขาเอาทหารมาหลอกมาบอกว่าสมัยนี้ปี 2020 20 คุณ FaceTime มาผมก็ได้ อย่างกับพี่น้องกำลังดูคลิปอยู่เลยไม่เชื่อเนี่ย เอา Facebook จ่าไปเลยฮะ จะ FaceTime จ่าเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะไม่มีความลับ ถ้าเขามีความลับ เขาคุณหาตัวเขาไม่เจอหรอก คุณไป FaceTime LINE หรือว่า WhatsApp คุณก็หาไม่เจอ เพราะฉะนั้นมันไม่มี เพราะฉะนั้นมันโกหกเพราะฉะนั้นมันหลอก เชื่อจ่า แต่วันนี้จ่าไม่กลับไปอีกละ ทิ้งมันไปนะฮะจ่า จะมาพูดอีกประเด็นหนึ่งโอ้ยเข้าเรื่องเลยแล้วกันคือคำที่จ่าอยากจะให้เข้าใจคือว่าเชื่อแต่ยังไม่อยากจะเชื่อ พอเชื่อไม่อยากจะเชื่อก็จะมีถามว่า เราอยากจะไปหาตัวจริงในรูปแล้วคุณจะไปหาเขาทำไมเอาแบบนี้เลยแล้วกันจ่าเคยทำนะแล้วจ่าตามเจอ2คนละไม่ดิ3คน เจอมาแล้ว3คน แล้วเขาก็บอกว่าเออฉันรู้แล้ว ฉันก็ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่แจ้ง FBI หรือว่า NCIS ไปแค่นั้นแหละ มันก็จริงๆฮะมันแก้ไม่ได้จริงๆอ่ะก็สแกมเมอร์มันขโมยรูปภาพ แล้ว คุณจะไปห้ามเขาได้ไหมเพราะรูปคุณมันหลุดไปในโซเชียลมีเดียแล้วอะแล้วถ้าคุณไม่ไปเจอก็ไม่ไปเจออ่ะเพราะฉะนั้นการตามหาเจ้าของภาพ หรือไปแจ้งเขาเนี่ยคือมันไม่ช่วยอะไรได้เลยคือตัวเราอ่ะหยุดดีกว่าหยุดคุยแล้วก็ขอโทษถ้าพูดแล้วมันแทงใจก็ตื่นได้แล้วเพราะมัน ไม่มีทหารคาบงคาบูทหารในแอฟแกนอะไรเงี้ยไม่มีถ้ามันมีเขาไม่มาติดต่อคุณหรอกทิ้งมันไปได้แล้วอย่ามาตื่นตอนที่เสียตังค์ไปแล้วเพราะช่วงนั้นมันสายไปแล้วครับ ฟังจ่า นี่ ทหารจริงครับฟังจ่ามันไม่มีมันมาหลอกนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปตามหาทหารจริงฮะ เพราะทหารจริงก็ทำอะไรไม่ได้ยัง กับผมเหมือนกันเนี่ยถ้าคุณติดต่อผมมาแล้วผมคุยกับ Facebook แล้วผมเจอรูปคุณแล้วผมก๊อปปี้ในโทรศัพท์แล้วเอาไปบอกว่านี่คือตัวฉัน คุณก็ทำอะไรเขาไม่ได้อยู่ดี นะฮะขอความกรุณาไม่ต้องไปตามหาหรอกเจ้าของรูปเจ้าของภาพเพราะส่วนมากมามันก็ไป Google มันไปใน Facebook แล้วมันมีรูปอันไหนมันเข้าไปทำความรู้อ่านข้อความจากทหารคนนี้นอนกินอยู่ยังไง แค่นั้นน่ะมันก็ทำตัวว่าฉันเป็นคนในรูปแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปตามหาคนในรูปฮะเพราะคนในรูปเขาก็ทำอะไรไม่ได้นี่เขาก็ปวดหัว ครับผมเชื่อจ่านี่คือประเด็นที่หนึ่งนะฮะประเด็นที่สอง มัน ด้วยมันของมันขึ้นนะ ของมันขึ้นนะต้องพูดภาษาเหนือมันจะได้แบบอารมณ์ไงของมันขึ้นยังไงนะฮะตั้งแต่จ่าทำคลิปเตือนมาเนี่ยมีคนติดต่อมาเยอะเอาประมาณสัก 20% ถูกหลอกแล้ว เสียตังค์ ถามว่าเอาเงินคืนได้ไหมคือผมไม่ว่านะตรงนั้นก็คือบทเรียนของเขาใช่ป่ะ แต่เห็นแล้วก็สงสาร มันเป็นตรงที่ว่ามีบางคนไปบอกตำรวจตำรวจก็บอกว่า ให้ด้วยเสน่หาทำอะไรไม่ได้แก้อะไรไม่ได้ เอาแบบนี้แล้วกันและนี่จะเป็นคลิปสุดท้ายที่จ่าจะทำ พี่ๆคนไหนที่เป็นทนายเมืองไทยนะฮะหรือว่าพี่ๆคนไหนที่เป็นตำรวจเมืองไทย ช่วยให้คำแนะนำจ่าหน่อยนะฮะ เพราะจ่าอยากได้ข้อมูลตัวนี้มาก เพราะมันถึงเวลาแล้วฮะ ที่พี่น้องคนไทยของเราจะไม่ได้ถูกพวก เลวพวกนี้หลอกอีกต่อไปจ่าเลยออกไอเดียนี้มาว่า ถ้าเกิดเนี่ยเราเอา bank account เนี่ย ของแต่ละแบงค์ที่มันให้มาเพื่อให้คนไทยโอนตังไปให้เนี่ย แล้วมันเป็นแบงค์ที่เมืองไทยอ่ะ ถ้าจ่าเก็บมาเยอะๆแล้วเก็บข้อความเนี่ย แล้วรวบรวมกันเป็นปึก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 ไปเนี่ย แล้วไปแจ้งตำรวจแล้วเอาไอ้พวกนี้ให้มันลงให้มันจมดินไปเนี่ยทำได้ไหม ไม่รู้นะจ่าคิดว่ามันต้องได้ดิเพราะจริง ๆ แล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้ยากจริงนะ เพราะว่าไอ้พวกนี้หลอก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 ให้รักหลอกให้หลง พอหลอกให้รักหลอกให้หลงสร้าง story สร้างเรื่องมา แล้วทำให้น่าสงสาร แล้วบอกส่งตังมาช่วยหน่อย อะไรประมาณเนี้ยไปฟัง คลิปเก่าของจ่านะ แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยส่งตังมาหน่อย แต่ไอ้ bank account ที่มันส่งตังให้ทุกทีเนี่ยมันเป็นแบงค์ที่เมืองไทย แล้วแบงค์ที่เมืองไทยนี่มันคนไทยอ่ะ ชื่อไทยด้วย แล้วทำไมเราตามหาไอ้สารเลวคนที่มันรับตังค์ไปได้นะฮะทำไมเราตามคนพวกนี้ไม่ได้ เป็นหนึ่งคนมันคงน้อยไง ถ้าจ่ารวบรวมตังค์ไปเนี่ย รวบรวมชื่อไปเนี่ยสัก100คนเนี่ย ว่าถูกหลอกให้ส่งเงินไป bank account เนี่ย เราเอามันลงได้ไหม พี่ๆทนาย พี่ๆตำรวจช่วยผมหน่อยเถอะ เพราะเห็นแล้วมันเจ็บใจ เจ็บใจจริงๆฮะ อันนี้คือคำถามให้พี่ตำรวจกับพี่ทนายนะช่วยคอมเมนต์ช่วยบอกจ่าหน่อย เพราะว่ามันถึงเวลาแล้วที่ว่าเราต้อง take care ตัวนี้ ให้มันออกไปให้มันไปหากินอย่างอื่น ให้มันไปทำงานอย่างอื่น ไม่ต้องมานั่งหลอกชาวบ้าน นั่นคือคำถามที่หนึ่งให้พี่ตำรวจกับพี่ทนายนะฮะ ส่วนคนที่ถูกหลอก หรือเคยถูกหลอก หรือกำลังคุยอยู่ จ่าไหว้ละ ส่ง bank account มันมาครับ ส่งมาให้จ่า ส่งมา ส่งมาจ่าจะเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์ เก็บไว้ เพราะจ่าเชื่อว่า bank account มันคงมีไม่เยอะหรอก ชื่อมันคงมีไม่กี่คนหรอก ว่ามันมาจากไหนจากไหน เดี๋ยวเราจะรวบรวมกันให้เยอะเลย ไอ้พวก พูดไม่ได้เนาะไม่อยากจะพูด พวกสารเลวพวกเนี้ย เก็บไว้เยอะๆแล้วก็จับส่งให้ตำรวจปึกหนึ่งเลย ดูซิว่า ตำรวจจะสามารถช่วยพวกเราได้ไหมฮะ ครับผม มาแค่นี้แหละฮะ ร้อนแรงประเด็นร้อนแรงของมันขึ้น ของมันขึ้นขนาดบ้ามูนี่นี่บะมูปั้นตายเนี่ย เนาะ ครับผม จะฝากแค่นี้แหละฮะ ไม่มีอะไรมากมาย ไม่มีอะไรมีจุดประสงค์ดีๆ ทั้งนั้น เพราะมันเจ็บใจ เอาหน้าที่การงานยศการเป็นทหารอเมริกา ว่าฐานะดี แล้วมันหลอกคนเมืองไทยเนี่ยห่วยแตกครับ ตามนี้แล้วกันฮะ ไม่ต้องอะไรมาก ไม่ต้องใส่ซอส ไม่ต้องใส่อะไร ไม่ต้องปรุงแต่ง ซึ้งๆ พูดจากใจ จริงๆ มันถึงเวลาแล้วฮะ ฝากพี่ตำรวจฝากพี่ทนายด้วยนะฮะ แล้วก็คนที่ถูกหลอกหรือเคยถูกหลอก มีเบอร์ account อะไร capture หน้านั้นมาให้จ่าด้วยฮะ มันเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะเกิด และไม่ควรจะเกิดด้วยซ้ำคนบางคนนี่ไม่มีเงินน่ะ แต่ว่าตอนนั้นมันไม่ถือว่าโลภอ่ะ อาจจะหลงไหลผสมโลภไปกู้ตังมาอีกอ่ะ มันใช่ไหมอะโอเคครับจ่าไม่อินอะไรมากกว่านี้แล้วฮะ เดี๋ยวไงจ่าขอตัวกลับไปทำงาน ชอบคลิปไม่ชอบ ชอบไม่ชอบยังไง อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดหน่อยนะครับ เห็นป่ะจ่าไม่ได้โกรธตลอดนะ โอเคครับจ่าไปแล้วครับ ขอบคุณครับ